สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ในกลุ่มนะครับหรือว่าอยู่ใน Facebook นะครับ YouTube นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดนะครับ มารีวิวนะครับ มีดเหน็บนะครับ เล่มนี้นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ฝักก็เป็นไม้ประดู่นะครับลายเสือนะครับ แล้วก็ รัดปอกหวายนะครับ5จุดนะครับ เป็นงานสั่งนะครับของพี่คนนึงนะครับเขาสั่งมานะครับผมก็จัดไปเลยนะครับ เล่มนี้นะครับสวยนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามขาควายนะครับ ปอกคองเหลืองนะครับฝังบุญทองแดง1จุดแล้วก็ขั้นอะคริลิกสีแดงนะครับปิดท้ายด้วยไม้ประดู่เหมือนกันครับมันจะได้เข้าชุดกันนะครับกับฝักนะครับ มาดูข้างในนะครับ นี่ ข้างในก็เป็นผิวไฟนะครับที่เขาชอบผิวนี้นะครับเขาจะไปเดินป่านะครับ เป็นผิวไฟนะครับ วัสดุก็เล่มนี้เป็นเหล็กบาเลื่อยเยอรมันนะครับเล่มนี้นะครับ เหล็กบาเลื่อยเยอรมันตัดขึ้นรูปนะครับ สันหลังหนานะครับ5 มิลนะครับ5 ถึง 6 มิลได้เร็วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใบก็ยาวอยู่ที่11 นิ้วนะครับ กว้างก็2 นิ้วกว่าๆนะครับ ดูความคมกันนิดนึงนะครับ นี่ผมต้องทดสอบความคมนะครับอบชุบก็ตามระบบนะครับตามสูตรของผมนะครับตามสูตรของช่างนะครับ ครับความคมประมาณนี้นะครับ ใช้งานจริงน้ำหนัก ประมาณนี้นะครับน้ำหนักก็ประมาณ700 กรัมอะไรอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ผิวให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกันนะครับ ผมมากครับพี่เดี๋ยวฟันไม้ดูครับ ฟันปีกไม้ดีมากนะครับที่กันนี้นะครับ ฟันไม้กันนะครับผมฟันนะครับ เรามาดูนะครับว่าคมจะอยู่ไหมนะครับ เดิมนะครับคมนะครับ คมมากเลยครับนี่ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อีเน็บเหนือเล่มนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ครับสนใจก็ทักแชทนะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ โทรมานี่คุยกันง่ายนะครับ พิมพ์ไม่ค่อยเก่งนะครับ ช่าง เดินป่าครับเล่มนี้ เขาไม่มีบินนะครับฝันป๊อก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  แข็งมากๆนะครับ พร้อมฝักสวยๆนะครับ นี่นะครับอีเน็บเหนือนะครับ พร้อมส่งนะครับเล่มนี้นะครับ ชอบกดไลค์ไม่ใจกดแชร์นะครับ ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ